ก็คิดว่าต่อไปคำว่าโขนสดเนี่ยต่อไปผมว่ามันจะหายผมผมกล้าพูดได้เลยว่าต่อไปก็หายอายกตัวอย่างกับลำตัดเหมือนกันลำตัดหรือหนังกลางแปลงนะนับแต่ก่อนมีงานก็ต้องมีหนังกลางแปลงมีลำตัดแต่คือณปัจจุบันเนี้ยการแสดงเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วโขนสดก็อาจจะคล้ายๆกันด้วยด้วยค่านิยม สวัสดีครับผม ชื่อวิเชียร ปัทมโรจน์นะครับเป็นเจ้าของคณะโขนสดโชควิเชียร ปัทมโรจน์นะครับอยู่ที่ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับตอนนี้ก็ รับแสดงโขนสดแล้วก็ละครแล้วก็ลิเกบ้างเล็กน้อยครับผมส่วนมากก็ถ้าโขนด้วยปกติโขนที่คนจะรู้กันก็จะส่วนมากก็จะเป็นงานศพแล้วก็งานพิธีต่างๆเช่น งานประเภทแบบ รับพัดยศอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นงานใหญ่ๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ส่วนมากจะเป็นงานศพมากกว่างานศพประเภทของงานแสดงหน้าไฟ ทำบุญร้อยวันหรือว่าถ้ายุคนี้ก็จะเป็นประเภทหรือว่า ตอนนี้ ท้าวเวสสุวรรณกำลังมาแรงก็ก็จะได้ไปงาน ประมาณงานบวงสรวงครับก็เฉพาะผู้แสดงมันก็ตกอยู่ประมาณสามสิบคน นี่คือผู้แสดงนะครับไม่เกี่ยวกับเวทีไม่เกี่ยวกับปี่พาทย์นะแต่ละคนเขาก็อยู่กันต่างที่อะครับอยู่กันต่างที่เวลามีงานเราก็จะมารวมมารวมตัวกันเป็นโขนอาชีพไม่ได้หรอกครับเพราะว่าโขนเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้มีงานทุกวันครับทุกคนจะต้องจะต้องมีงานงานที่เป็นหลักอ่าบางคนเป็นครูบางคนเป็นนักการอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ค้าขายมันต้องมีอาชีพหลักก่อนไอ้คำอาชีพ โขนเนี่ยคืออาชีพรองเพราะว่าจะมาหวังว่าจะต้องยึดหลักอาชีพโขนเลยไม่ได้ครับเพราะว่างานนับวันมันก็ จะจะลดน้อยถอยลงไปแต่ก่อนมันไม่มีโควิดนะครับงานมันก็จะดีมันก็คือมันก็เรียกว่า ก็ใช้ได้นะครับมันก็ไปอยู่ได้อยู่เรื่อยๆนะครับเราก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะมีงานอะไรก็แล้วแต่เราในฐานะที่เราเป็นโขนสดเนาะโขนสดพื้นบ้านเนี่ยเราก็อยากจะให้ช่วยกันแบบ ช่วยกันอนุรักษ์ ฟื้นฟู เพื่อไม่ให้มันหายไปจากคนไทยถ้าเป็นคณะผมก็ติดต่อได้ที่ บ้านพักผมอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับจังหวัดอ่างทองหรือที่เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ห้า หก เก้า ห้าหรือตาม เฟซบุ๊ก อะไรก็ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่าโขนสดโชควิเชียร ปัทมโรจน์ครับ